หลวงปู่ดู่ปราบผีน้ำมันพราย ผมชื่อไกร ทำงานอยู่ที่ถนนสาทร มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งสนิทกันมาก วันเสาร์เพื่อนผมบอกว่าจะชวนผมไปเที่ยวบ้านย่าที่อยู่คลองจินดา แถวแถวสามพราน ผมตกลงทันที เย็นวันเสาร์เราเดินทางไปถึงบ้านของย่าเพื่อนประมาณหนึ่งทุ่ม มืดมากแล้ว พอถึงบ้านพอย่าเห็นเพื่อนผมมา แกก็ดีใจใหญ่ ทักทายอย่างรักใคร่เอ็นดู แกพูดว่า นานแล้ว แกไม่ได้มาหาย่าเลย ผมงานยุ่งครับ เดี๋ยวนี้ย่าเป็นยังไงบ้าง ย่าตอบว่ายังเหมือนเดิม ผมเห็นเพื่อนคุยกับย่าของเขาก็ไม่ได้คิดอะไร เห็นว่าเป็นเรื่องธรรมดา แต่คำทักทายของคนทั้งสองนั้นกลับมีเงื่อนงำ เราทั้งหมดกินข้าวและนั่งคุยกัน ย่าของเพื่อนท่านดีมาก คุยสนุก ทำให้เราสองคนหัวเราะตลอด พอประมาณสามทุ่มกว่า ย่าก็เดินไปกางมุ้งให้เราสองคนนอน ผมและเพื่อนนอนคุยกันจนหลับ ผมหลับไปนานเท่าไรไม่รู้มาตื่นอีกทีเพราะตกใจเสียงของย่าเพื่อน เพราะแกร้องอย่างโหยหวน ผมรีบปลุกเพื่อนให้ตื่น แล้วเราสองคนก็ไปดูย่า พอย่าเห็นเราทั้งสอง แกทำตาขวางแล้วชี้มาที่เพื่อนผม แกพูดว่า ปู่ของแกทรมานกู กูเจ็บ กูหนาว กูหิวเหลือเกิน แล้วแกก็นอนชักดิ้นชักงอไปมา ผมเห็นเหตุการณ์แบบนี้แล้ว ผมตกใจมาก เพราะในชีวิตเกิดมาไม่เคยพบเคยเห็น เคยเห็นแต่ในหนังซะมากกว่า เพื่อนผมร้องบอกว่า ไม่ต้องตกใจ ช่วยกันจับย่ามัดไว้ก่อน และเพื่อนก็ไปเอาผ้าผืนยาวมาช่วยกันมัดแกไว้กับต้นเสาเรือน พอมัดเสร็จก็หันมาพูดบอกผมว่า เอ็งไม่ต้องตกใจ เป็นอย่างนี้บ่อย เดี๋ยวใกล้ๆเช้ามืดก็จะหายเอง กูลืมไปว่าวันนี้เป็นวันพระสิบห้าค่ำ ผมเลยถามมันว่า เป็นอย่างนี้ทุกวันพระสิบห้าค่ำเลยหรือ มันบอกว่า เออ ก่อนนี้พอผีเข้า ก็เอาเชือกมามัดย่าไว้กับต้นเสาเรือน แต่แกดิ้นเชือกบาดมือเป็นแผลใหญ่ รักษาเป็นเดือนถึงจะหาย ตอนหลังเลยต้องเอาผ้านุ่มๆมาผูกแทนเชือก ผมเลยถามมันว่า ผีอะไรเข้าย่าวะ ถึงได้ดุจัง มันเลยบอกว่า ผีเคยบอกว่าเป็นผีน้ำมันพรายตายท้องกลม และเล่าต่อว่า ลุงเคยบอกว่าในสมัยที่ปู่ยังหนุ่มๆอยู่ ย่าเป็นคนสวยมาก มีผู้ชายทั้งในหมู่บ้านและหมู่บ้านอื่นมาจีบย่าหลายคน ปู่เป็นผู้หนึ่งในผู้ชายเหล่านั้น ปู่ก็ไม่ได้หล่อแต่ได้ย่ามา เพราะว่าแกมีอาจารย์ดี มีวิชาแก่กล้าให้น้ำมันพรายปู่มา แล้วปู่ก็เอาไปดีดใส่ย่า ย่าเลยตามปู่มา ตอนหลังถึงได้แต่งงานกัน แล้วถึงได้มีพ่อกูและมีกูนี่แหละ พอแต่งงานได้ไม่นาน อาจารย์ของปู่ก็ได้ตายลงไป เลยไม่มีใครถอนมนต์น้ำมันพรายให้กับย่า พออยู่มาหลายสิบปี มนต์น้ำมันพรายก็เข้ากระดูก ผีตายท้องกลมในน้ำมันพรายเลยอาละวาดใหญ่ มันบอกว่า มันเจ็บ มันปวด มันหนาว มันหิว ทรมานเหลือเกิน แบบที่เองได้ยินนั่นแหละ ผมถามว่า แล้วทำไมไม่พาย่าไปรักษา มันก็บอกว่า ปู่กูพาไปมาหมดแล้ว อาจารย์หรือหลวงพ่อหลวงปู่ที่ไหน ใครเขาว่าเก่งว่าดี ปู่พาย่าไปมาหมด ปู่บอกว่า พอไปไล่ผี ผีมันก็ออกหนีไป แต่พอกลับบ้าน ผีมันก็กลับมาเข้าอีก เป็นอย่างนี้ทุกที นี่ปู่ก็ตายไปหลายปีแล้ว ญาติพี่น้องเลยไม่รู้ว่าจะทำยังไง พอมันเล่าจบ ผมก็นึกขึ้นได้ว่าน้าของผมซึ่งเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ดู่ เคยให้พระผงดวงมาไว้แขวนคอ น้าบอกว่าตอนผมยังเล็กๆ พ่อกับแม่เคยนำดวงของผมไปให้หลวงพ่อทางสุพรรณบุรีดู ท่านบอกว่าจะต้องตายตอนวัยเบญจเพสอายุ ยี่สิบห้า ปี พ่อแม่ผมมีผมคนเดียว น้าผมบอกไว้ว่า หลวงปู่ดู่ท่านศักดิ์สิทธิ์มาก ถ้าจำเป็นให้อธิษฐานให้ท่านช่วย ผมจึงบอกกับเพื่อนว่า ผมเคยอธิษฐานขอหลวงปู่ให้รอดอยู่จนแก่ และผมจะทำบุญมากๆ นี่ก็อายุ ยี่สิบแปด ปีแล้วยังไม่ตายเลย ท่านศักดิ์สิทธิ์มาก ผมจะอธิษฐานอีกครั้งให้ท่านช่วยย่า เพื่อนผมรีบบอกว่า เออดี แล้วพวกเราสองคนก็เข้าไปใกล้ๆย่า ผมหยิบพระผงดวงจากในคอเสื้อขึ้นมาอธิษฐานว่า ขอบุญบารมีของหลวงปู่ดู่จงช่วยให้ผีน้ำมันพรายพ้นจากความทรมานได้ไปเกิดทีเถิดครับสาธุ แล้วผมก็เอาพระผงดวงคล้องคอย่าทันที พอพระลงถึงคอผีน้ำมันพรายก็ร้องว่า โอ้ยเย็นโอ้ยเย็นทนไม่ไหวแล้ว แล้วย่าก็ล้มลงสักพักไม่ถึงห้านาทีแกก็ฟื้นขึ้นมาอย่างปกติ วันรุ่งขึ้นเราทั้งสองก็เดินทางกลับกรุงเทพ และหลายเดือนต่อมาเพื่อนผมก็ได้กลับไปเยี่ยมย่า พอมันกลับมาผมจึงถามว่าย่าเป็นอย่างไรบ้าง มันบอกว่าผีน้ำมันพรายไปแล้วไม่กลับมาอีกเลย